ขอทักทายและก็ขอสวัสดีกับชาวราศีเมษทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับในรายการของเราวันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยถึงในเรื่อง เดือนที่แล้วที่ผ่านมานั้นในช่วงก่อนนั้น มีทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนานารวมทั้ง มีทั้งความสมหวังและมีทั้งความที่เรียกว่าไม่สมหวัง คละเคล้าปะปนกันไปสิ่งไหนที่ไม่ดีก็มีอยู่บ้าง บางทีบางครั้งนั้นในเรื่องของการงาน บางทีบางครั้งเราก็ไม่มีงานทำในช่วงก่อนนั้น จะทำอะไรก็ขาดเรียกว่าไม่มีเหมือนกับในช่วงนี้ในช่วงก่อนนั้นเราไปสมัครงานอะไรจะทำอะไรที่ไหนก็ไม่มีใครรับรู้สึกว่าในช่วงนั้นเราว่างงานมาเป็นเดือนเดือนบางท่านนั้นมีงานเล็กๆน้อยๆบางทีบางครั้งก็มีเงินเดือนก็น้อยมากแทบจะไม่พอใช้บางครั้งบางคราวต้องเลี้ยงดูคนในครอบครัวอีกต่างหากอีกหลายคนช่วงนี้ก็จะไปหยิบยืมอะไรกับใครก็ยากบางทีบางครั้งนั้นเขาก็ไม่อยากให้เราไปขอหยิบขอยืมในช่วงที่เงินทองที่เราไม่พอใช้ยิ่งเป็นพี่ๆน้องๆก็ยิ่งไปกันใหญ่ในช่วงนั้น ไม่เหมือนกับในช่วงตอนที่เรามีเงินมีทองตอนนั้นคนก็นับ เรียกเราว่าพี่เรียกเราว่าน้องส่วนมากในช่วงก่อนนั้นแต่หากว่าเรามีสมบัติพัสถานมากมายมีมรดกอยู่ในช่วงนั้นก็จะมีคนคอยนับหน้าถือตาเราอยู่ในช่วงก่อนนั้นแต่พอเราไม่มีในช่วงนี้ก็ทำให้ตัวเรานั้นพึ่งพาอาศัยใครก็ไม่ได้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงก่อนนั้น <coughs> ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดบางสิ่งบางอย่างนั้น <coughs> ก็โดนเอารัดเอาเปรียบอีกแต่หากจะทำงานทำอะไรในช่วงก่อนนั้นก็ได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้างบางทีบางครั้งเขาก็ไม่อยากจะจ้างเรา ดวงชะตาของเราก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี บางทีบางครั้งนั้นบางท่านนั้นไปทำงานเกี่ยวกับงานโรงงาน ก็บางทีก็โดนพักงานหรือบางคนก็โดนออกไปอย่างโดยปริยาย บางท่านบางงานนั้นก็ถึงกับไม่มีงานที่จะทำบางทีบางครั้งก็แทบเอาตัวไม่รอด ในเรื่องของการค้าขายอีกเช่นกันในช่วงนั้นชาวราศีเมษก็รู้สึกว่าได้รบได้พบกับความกระทบกระเทือนอีกแต่หากในเรื่องของการค้าขายในช่วงก่อนนั้นจะทำอะไรจะขายอะไรก็ขาดทุนอยู่เสมอมีลูกน้องก็อาศัยไม่ได้พึ่งพาอาศัยไม่ได้บางคนก็เห็นเงินตาโต ชอบลักชอบขโมยอีกต่างหากก็ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงก่อนนั้นรู้สึกว่าจะไม่ดีจะทำอะไรติดขัดไปหมด ผิดกับในช่วงต่อไปนี้ในช่วงต่อไปนี้พอเข้าสู่ในเดือนกันยายนนั้น จะมีดวงดีเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษภายในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะหยิบจับอะไรจะทำอะไรจะเป็นผลสำเร็จจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภอีก อีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินการทองนั้นท่านก็จะหาได้ง่าย ท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงต่อไปนี้จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านในช่วงต่อไปก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงตั้งอกตั้งใจทำมาหากินในเรื่องการงานนั้นก็ถือว่างานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีมีคนคอยนิยมยกย่องและมีการที่เรียกว่ามีเจ้านายสนับสนุนท่านอีกต่างหากการเงินการทองในช่วงนั้นก็ถือว่าดีชาวราศีเมษต่อจากนี้ไปท่านจะพบกับความสำเร็จอุปสรรคต่างๆนานานั่นก็จะคลี่คลายหายไปบางสิ่งบางอย่าง ที่เราเคยช่ำชอกกันมาหรือว่าได้รับบทเรียนมานั้นก็จะคลี่คลาย ล้วนแต่สิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปในช่วงของเดือนที่แล้วต่อมาในช่วงของเดือนนี้ก็จะรับแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะทำการค้าขายก็จะมีผลกำไรเกิดขึ้นอย่างงดงามในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรหรือว่าไปเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครในช่วงนี้ท่านก็จะได้กำไรกำไรอันงดงามก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นก็กลับเข้ามาอยู่ในจุดที่ดีดวงชะตาฟ้าเปิดให้ดวงชะตามีโชคมีลาภอีกต่างหาก การทำมาหากินในช่วงต่อไปนี้จะมีการรุ่งเรืองไม่ติดไม่ขัดอะไรจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนกันยายนนี้ จนกระทั่งในช่วงของวันที่สิบเก้าดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกัน ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษก็ดีในช่วงนี้รวมไปถึงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีดาวพระศุกร์อีกต่างหากเข้าสู่ในราศีตุลก็จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นทะเยอทะยานพุ่งขึ้นไปอีกอย่างมากมายในสิ่งที่ดีก็จะบังเกิดขึ้นอย่างฉับพลันบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะร่ำรวยอาจจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ก็ถือว่าโชคลาภมาเกยท่านอยู่ในช่วงนี้ การคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงต่อไปนี้ถ้าหากว่าท่านจะคบใครหรือว่าจะพูดจาอะไรกับใครในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะไปเจอคนที่เขาหลอกลวงเขาอาจจะไม่ตั้งใจอะไรกับเราเขาอาจจะไม่จริงใจอันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีเพราะว่ามีดีก็ต้องมีสิ่งที่ไม่ดีปะปนคละเคล้า กันไปในช่วงนี้ชาวราศีเมษ ถ้าหากว่าในเรื่องของการคบคนนั้นถ้าหากว่าเขามาเขาหยิบเขายืมเงินในช่วงนี้ก็ให้ท่านพยายามปฏิเสธไปก่อนถ้าหากว่าเราให้เขาเขายืมเราอาจจะเสียคอกันก็ได้ถ้าหากว่าให้เขาไปแล้วเวลาเราจะต้องการเราจะไปขอเงินคืนอาจจะมีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นเราควรจะตัดไฟเสียแต่ต้นลมก่อนที่เหตุมันจะเกิดขึ้น เราทะเลาะกับเขาก่อนดีกว่าเราไปทะเลาะกับเขาอีตอนหลังตอนนี้เรามีอะไรก็ให้หลบเลี่ยงไปก่อนจะเป็นการดีในเรื่องของการเงินการทองถ้าหากว่าให้เขายืมไปแล้วก็เปรียบเสมือนกับว่าตัวเรานั้นฆ่าตัวเราเงินบางทีเงินของเราแท้ๆก็กลับมาฆ่าตัวเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองอย่าไปไว้ใจใครจะเป็นการดีในช่วงนี้ในเรื่องที่ท่านต้องระวังอีกก็มีในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ ท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทหรือว่างานสรรพสินค้าต่างๆในช่วงนี้อาจจะมีการโดนพักงานหรือว่าโดนหยุดงานบางทีบางท่านนั้นอาจจะโดนย้ายไปจากที่จุดเดิมไปอีกหนึ่งจุดก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่แน่นอนดวงชะตาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากที่เดิมไปหาที่ใหม่ในช่วงต่อไปก็ไม่แน่บางทีบางครั้งเราอาจจะไปเจองานที่ดีกว่าเก่าก็เป็นไปได้บางสิ่งบางอย่างนั้นก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้กับชาวราศีเมษในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องระวังกันเข้าไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องทรัพย์สินเงินทองอีกแต่หากในช่วงนี้ถ้าหากว่า ท่านมีเงินมีทองอะไรให้ท่านระวังอาจจะมีการสูญหายได้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดล่วงหรือว่าอาจจะเกิดลืมเข้าไว้ที่อื่นอาจจะสูญเสียได้ท่านระวังถ้าหากว่ามีเงินมีทองให้เก็บให้ดีในช่วงนี้ในเรื่องโทรศัพท์มือถือหรือสร้อยแหวนนาฬิกาอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการสูญหายได้ในช่วงนี้ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่าน จะทำอะไรให้ตั้งอกตั้งใจทำในเรื่องของการลงทุนจะเป็นการดีมากๆในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถ้าหากว่าท่านจะตัดสินใจ ลงทุนในด้านของการค้าขายท่านจะทุ่มเทสักเท่าไรในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็จะได้ผลประโยชน์และจะได้กำไรกลับคืนมาในไม่ช้านี้ในเรื่องของการทำมาค้าขายจะเป็นโอกาสดีของชาวราศีเมษต่อไปในช่วงนี้การเกษตรกรก็ถือว่าดีท่านลงทุนไปก่อนท่านก็จะได้ผลผลิตตามมาในช่วงต่อไปนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ดีในเรื่องของการงานก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้สรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีเมษจะอยู่ในจุดยืนที่ดีดีกว่าในเดือนที่แล้ว ในเดือนที่แล้วก็รู้สึกว่าที่เล่ามานั้นก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไรนักในช่วงนี้ต่อไปชาวราศีเมษจะพบกับความสุขความเจริญจะมีความสดใส ทำอะไรก็สว่างไสวมีคนนับหน้าถือตาบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านหมั่นทำความดีเข้าไว้การทำมาหากินของท่านนั้นท่านไม่เคยที่เรียกว่าจะท้อถอยไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาชาวราศีเมษท่านรุยมาตลอดไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือจะเป็นงานเบาท่านทำได้ทั้งนั้นท่านเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากใครเดือดร้อนมาท่านก็ช่วยชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นดีมากๆจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนคอยให้การสนับสนุนอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวดวงท่านจะดีจะมีคนหมายปองแอบรักแอบมองท่านอยู่ในช่วงนี้แต่ท่านอาจจะไม่รู้ตัว แต่ต่อไปท่านก็อาจจะรู้ตัวได้เขาอาจจะปรากฏตัวให้ท่านได้รับรู้ว่าเขาก็แอบชอบท่านอยู่ถ้าหากว่าได้อยู่ร่วม ร่วมหมอนนอนเคียงกันก็อาจจะอยู่เย็นเป็นสุขก็เป็นไปได้เพราะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายเขาจะเป็นคนที่ดีมีฐานะที่ดีมีเงินมีทองและมีความประพฤติที่ดีเรียบร้อยไม่เป็นคนเจ้าชู้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในศีลในธรรมอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าได้มาเป็นผู้นำครองเรือนก็จะมีความสุขและมีความยั่งยืนถาวรกันต่อไปก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนกันยายนนี้สรุปโดยภาพรวมก็อยู่ในจุดยืนที่ดีทำมาหากินก็จะเจริญดวงชะตาของท่านจะ ฟื้นฟูได้ได้อย่างรวดเร็วในช่วงนี้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี